สวัสดีเขาใหญ่ วันนี้เรามากางเต็นท์อยู่บนเขาใหญ่กันนะคะ
ในรอบกี่ปีเนี่ย
จำความได้ว่า10 ปีก่อน เรามา
เอากระเป๋าเงินเขาอยู่ไหน
อยู่นี่จ้ะ อันนี้ก็เราต้องซื้อตั๋วเข้าใช่ไหม
ใช่น่าจะใช่นะ
โอเค ในรอบ10 ปี ที่เรา มาครั้งที่แล้วนะคะ ซื้อตั๋วกันก่อน ถามเรื่องสมุดด้วยนะ
คนนะ
ครับผม
2 คน
ไม่ไอสมุดที่แต้มอุทยานเนี่ยมัน ซื้อได้จากที่ไหนพี่
ตรงนี้ก็ได้ครับแล้วก็ข้างบนก็ได้แล้วแต่สะดวกครับ
ออกมาข้างบนนู้นก็ได้ใช่ไหม
ศูนย์บริการครับ
โอเคค่ะ
โอเคครับ
ขอดูหน่อย
ขอบคุณครับ
ขอดูอันนี้ค่ะ ค่าเข้าอุทยานนะคะ คนละ40 บาท ค่ารถ30เป็น
110
110 บาท แล้วก็ สมุดเขาเรียกสมุดอะไรนะ สมุดตาประทับเนาะ ซื้อข้างหน้าก็ได้ หรือจะซื้อข้างบนก็ได้นะ
สมุดที่เขาทำขึ้นนะ
ใช่ ถ้าเราไปอุทยานที่ไหนก็คือเราเต็มเดี๋ยวเราไปซื้อข้างบน
แต้ม
คนก็เยอะอยู่นะ
เยอะเยอะ
เยอะเยอะเยอะเรานึกว่าเราจะไม่มีใครซะแล้ว โอเค เราไปกันเรื่อยๆเลย มีช้างเหรอ
อ๋อมี
โอ้ เรียบร้อย ที่ว่ารถเมื่อตะกี้นี่เอง หรือว่าช้างเล่นซะและเลยหงายเลย ขับขี่อย่างระมัดระวังนะครับ หงายเลยเมื่อกี้ ไป ขอให้ปลอดภัย
อืม
คนลงไปถ่ายรูปกันเต็มเลย ถือว่าคนเยอะอยู่นะ
เยอะ ใกล้กรุงเทพนี่
ใกล้กรุงเทพ
อ้าวข้างหน้าเหรอ
ไป จุดหมายเราก็คือเราต้องไปหาที่กางเต็นท์ก่อนแล้วเราค่อยจะแวะมาหาถ่ายรูป ไปกันต่อเลยค่ะ
นู่นขึ้นเขานู่น
อ่าฮะ ช้างไล่เด้อหนูเอ้ย ไป ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ระวังลื่น ไปสอบถามพี่เขาเลยดีกว่า สวัสดีค่ะ อยากได้อะไร
อยากได้ไอ้
<laughs> สมุดค่ะ
สมุด อุทยาน
อ๋อได้เลยนะคะ
ครับผม
ไป
เลยเอาไม่มีประกวดนางงามอะไรยาก
อ่า
ช่วงนี้เราพยายามจะตัดให้แต่ละจังหวัด
ร้านของที่ระลึก มันอยู่ตรงไหนเอ่ย ถามพี่เขาใช่ไหมนี่ไงนี่ไง
นี่มาถาม
อันนี้แน่เลย
ใช่ค่ะพาสปอร์ต
สมุด พาสปอร์ต
เขาเรียกว่าอะไรพี่
พาสปอร์ต
แต่ที่
หนังสือท่องเที่ยว
<laughs> หนังสือท่องเที่ยวไว้ตาม
อ๋อนึกว่าไปแต้มอุทยานอ่ะนะ
แล้วก็เต็มที่นี่เลย
ของเราแต้มตรงโต๊ะสีน้ำตาล
โต๊ะสีน้ำตาลตรงนั้นค่ะ
100 บาท
100 บาท
อืม
โอเค ไปนู่นไปนี่ตั้งหลายครั้งก็ไม่ซื้อเนาะ
ลานกางเต็นท์อยู่นี่มันมีที่ไหนบ้างพี่
ลำตะคองที่เดียวครับ
ที่เดียว อ๋อโอเค
ตอนนี้เหรอพี่
ใช่ จุดกลางเต็นท์ลำตะคองที่เดียวเลย
ค่ะ
กลับไปก็จะเห็นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไป ประทับตรงโต๊ะสีน้ำตาลนะคะหน้า43
543โอเค ขอบคุณค่ะ ไป
แล้วก็อยากได้ลายเซ็นเจ้าหน้าที่คนไหนก็เลือกเอาเลย
เลือกเอาเลย <laughs> โต๊ะสีน้ำตาล อ๋อ นี่ เนี่ย ประทับเอง อ่ะ ตรงนี้ใช่ไหม เนี่ย จุดประทับ โอเค
อ๋อ
ประทับเสร็จแล้วเดี๋ยวถ่ายรูปไว้ เอาเลยค่ะ เอาเลย <laughs> เอาเลยจ้ะ
นี่ค่ะวางไว้ให้ตรงแล้ว <laughs> หนูวางไว้ให้ตรงแล้วเมื่อกี้
อ๋อ
อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะมันมีสองอัน
อ๋อ
อันนึงมันอันนี้มันจะเป็นภาษาอังกฤษอันเล็กอะ
มันมีสองอัน อ๋
อันนี้มันคืออะไร
อันนี้มันจะเป็นอันใหญ่ที่เป็นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
อ
อันไหนก็ได้ใช่ไหม
อันไหนก็ได้
อืม
ไม่แน่ใจ
หนูจะปั๊มทั้งสองเลย
<laughs> ทั้งสองเลยเนาะ
<laughs> เพราะว่าอันนึงมันจะเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยแหละค่ะอันกลม
ชาวต่างชาติ
อ๋อ
นี่ค่ะ ตามตรงนี้ โอเค
อืมตามได้ มาไหม
ขอโทษนะคะ
อ่า
เดี๋ยว ให้ถือมา ได้แล้วเรียบร้อยโชว์หน่อยครับ
ที่แรกการแห่งชาติเขาใหญ่
ที่แรกเลยนะมา ขอถ่ายรูปหน่อยครับมาถึงแล้วลานกลางเต็นท์ลำตะคองนะคะทุกคน
นะ รอดแล้ว
ตลอดแล้วตอนนี้บรรยากาศก็คือว่า อากาศดีอ่ะ
จอดตรงนี้ก่อนเลยครับ
จอดตรงนี้ก่อนใช่ไหมติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปติดต่อเจ้าหน้าที่กันนะครับ
เนี่ยเราจอดในที่ห้ามจอด
เดี๋ยว ถึงแล้ว รถ ไป ติดต่อเจ้าหน้าที่ ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานที่กางเต็นท์ลำตะคอง เรามาถึงแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปติดต่อเจ้าหน้าที่ เพื่อสอบถามรายละเอียดต่างๆนะคะ อยู่ด้านใน ไปพี่ไปเดินเลย โอเค ก็ เรามาเสียค่า กางเต็นท์คนละ30 บาทนะคะทุกคน แล้วก็เราซื้อสมุดเพิ่มอีก1เล่ม ตอนนี้เราก็สามารถเลือกจุดกางเต็นท์ได้เลย ตรงไหนก็ได้นะคะ
ตรงไหนอะ
คนก็เยอะแยะอยู่ระวังรถนะครับ
ตรงไหนดี
ข้างในไหม
ตรงไหนเฮ้ย
เรา ขับรถเลือกดีกว่า ไปข้างในกันดีกว่า
เดินไปดู
เดินดูเหรอ มันไกลอยู่นะ เอ้ย มันไกลอยู่นะ เดี๋ยวจะไปนอนที่เดิมเราเหรอ ตรงนู้นเหรอ ไม่เอานะ
มาขับรถดูนะ
ไปขับรถ ทุกคน ทุกคน คือข้างในมีผีเสื้อทุกคน น้องเขายืนท่ามกลางผีเสื้อให้บินตอม บินตอม เฮ้ย เป็นสีดำอ่ะ ไม่ได้เห็นผีเสื้อนานแล้วนะ
อยู่เป็น นิคมอะไรตรงนี้
โอ้โห โอ้โห เต็มเลย อันนี้นอนพักกลางวันเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
นอนพักกลางวัน ยังไม่ถึงเวลาออกอาละวาด โอ้โห เต็มเลย เราก็หาที่กางเต็นท์ก่อนนะ ตอนนี้ ขับรถวนไปวนมา คิดว่าคงจะได้กาง ติดกับ คลองติดกับน้ำแถวนี้แหละ เมื่อหลายสิบปีก่อนเรากองแถวแถวนี้นะทุกคน เนี่ย
เขามีเต็นท์ให้เช่าไง
ไปเดี๋ยวเราหาที่กางเต็นท์ก่อน รอด้วย โอ้โห เต็นท์ของ ที่นี่เขาให้เช่าราคาเท่าไหร่นะ ไม่ได้ถามใช่ไหม ไปทุกคน แถวนี้ไหม
แถวนี้แหละ
ตอนนี้เราเดิน หาจุดที่เหมาะๆในการกางเต็นท์คืนนี้นะคะ แล้วก็มีสะพาน เดินข้าม ไว้ถ่ายรูปสวยๆ จริงๆอยากจะเห็นช้างมากเลยนะ ไม่มา น้องช้างไม่มา ถือว่าอากาศก็ดี ไม่ร้อนนะทุกคน ไป เดินข้ามก่อนไหม ไปเลย ข้ามไปเลย เดี๋ยวถ่ายรูปให้ ไปกันครับ เสียงลิงเสียงข้างก็เต็มไปหมด เดี๋ยวถ่ายรูปให้นะ ทำไมเสียงดังแบบเนี้ย ฮัลโหล เฮ้ ไปจ้ะ เดินระวังด้วยนะ โยกโยกแยกแยก สดชื่นนะทุกคน โอ้ย <laughs> เป็นไงบ้าง มันโยกอ่ะ อย่าเดินดีๆสิ มันโยกอ่ะทุกคน ไอเราต้องเน่งไว้ก่อนน่ะ เดี๋ยวขอถ่ายภาพนะ มุมนี้สวยแฮะ เออ สวยงาม ฮะ หมดแล้ว ก็ หาที่กางเต็นท์ เอาจุดไหนอะ
ตรงนู้นอ่ะ
ตรงนี้เขาไม่อนุญาตให้
ใช่
ตรงนี้เขามีป้ายบอกนะ ไม่อนุญาตให้กางเต็นท์บริเวณนี้ ห้ามผ่านเวลา5 โมงถึง6 โมงเช้า ห้ามผ่านนะคะทุกคน ไอ้ตรงที่เป็นสะพานเนี่ย ที่เราเดินข้ามมาเนี่ย ห้ามผ่านตั้งแต่5 โมงเป็นต้นไป5 โมงเย็นเป็นต้นไป เพราะว่าฝั่งเนี้ยจำความได้ว่า ช้างป่า โอ้โหเราจะโยกทำไม ดูเขาเดินแล้วไอ้เราอยู่ข้างหลังมันก็โยกอ่ะ มันจะโต <laughs> เราไม่กล้าเดินไปเลยนะ เฮ้ย จ๊ะเอ๋
มันก็เคี้ยวอยู่นั่นแหละมันพลาสติกมันเคี้ยวยังไงอ่ะ
ฮะ <laughs> ทำอะไร เธอมาทำอะไร ฮะ มาทำอะไรจ๊ะ ไม่มีอะไรให้กินหรอกนะ อย่าล้อมันเล่น โอ้โห เปิดไฟเทคใส่มัน ปิด แสบตา <laughs> น้อง น้องออกอาละวาดให้แล้วน้อง <laughs> โอ้ น้องออกอาละวาดอีกแล้วน้อง ไปแล้วนู่นน่ะ <laughs> ไปเลย พี่เขาไม่อยู่นะ มันก็เข้ามากินของ เนี่ย มันจะกินหมดเลยถุงพลาสติกเนี่ย มาอชเขาใหญ่เนี่ยหรือไปที่ไหนก็ตามที่มี น้องกวางเก็บเข้าของเข้าเต็นท์หรือเข้ารถด้วยนะครับ ดึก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 ๆมาเนี่ยนะ
พี่เขา พี่เขาไม่ได้ปิดเต็นท์
เออ
จบเลย
ดึกดึกๆมาหม้อกระทงหม้อกระทะ <laughs> หม้ออะไรก็ตามเหอะ
นู่นตัวนึงนู่นนู่น
เขาจะก่อกวน
ตัวนึงมาแล้ว
แล้วดึกดึกกลางคืนเขาก็จะเอาจมูกมา ดุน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 เขี่ยเขี่ยเต็นท์แล้วก็ตกใจอะนะ เปิดเต็นท์ไว้ แมงไม่เข้าบอก เป็นไง เต็นท์กระปุกมาของเรา
ตอนแรกเห็นพี่เขาอยู่ในเต็นท์อยู่นะ
เออเหรอ
ใช่ แล้วเขาไปไหนเนี่ยเปิดแป๊บเดียว ก็พวกเล่นกันนั่นแหละ
ไปอาบน้ำหรือเปล่า
เข้าอยู่ตรงนี้นะเมื่อกี้เนี่ย มึงมาทั้งสองตัวสามตัว
<laughs> นู่นไงเข้ามาแล้วนู่น
ไปไหน
หรือว่าพี่เต็นท์นี้ก็ไม่รู้
ไปกับไปบอกพี่เขาหน่อย
อืมใช่
พวกมันเล่นแล้ว
เต็นท์เออใช่ อ๋อใช่ พี่ พี่คะ พักพวกเขามาหยิบของกินแล้ว <laughs> น้องกวาง ไม่ได้ปิดใช่ไหมคะ
นี่ก็ว่าอยู่ทำไมตรงนี้มันเปิดได้
เป็น ใช่ฝั่งนู้นเขาหยิบของไปกินเขาเคี้ยว เต็นท์นู้นก็หายไม่รู้เขาไปไหน
กลางคืนมันจะไม่มาอีกเหรอ
มาค่ะ ก็พวกหนูเคยมาแล้วแบบว่าเขาจะเล่น
อ๋อก็มาอยู่ทำไมตรงนี้มันเปิดนะ
<laughs> ฝั่งโน้นก็ไม่ได้ปิดเต็นท์นะเขาแบบเขาเอาของกินวางไว้ข้างบนก็ลุยเลย ต้องเอาของเขาข้างใน ค่ะ พี่เต็นท์นู้นเขาก็มาช่วยไล่ <laughs> เขามาช่วย <laughs> เขากินกระป๋องเข้าไป <laughs>
มันดีไหม
เออสนุกดี สนุกดี
ก้อยก้อยไล่กวางเลยดกดี
คอยใช่ไหม คืนนี้มึงอย่าเดินเตะเชือกกูนะ มาทำอะไรคะ คุณคะ มาทำอะไรคะ
มาไล่กวาง
มาอะไรก่อน <laughs> มาเฝ้าเต็นท์ให้พี่เขาเหรอคะ
นู่นนู่นนู่น
ไหน
ไป
อ๋อ <laughs> อ๋อนู่นไง
ไล่กวาง
ยืนไล่กวางกับพี่เขา <laughs> สนุกดีนะ
เรารู้ไงเราเตรียมแผนมาแล้ว เราเตรียมแผนมาเราเอาไว้ข้างในหมดแล้ว
น้องช้างไม่มาเลยเหรอ งั้นจะถามหาย
โอ้ยอย่าถามหาเลยไอ้ตัวนั้นหนักกว่ากวางอีกตัวนั้นน่ะ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยแหละตัวนั้นน่ะ
เสียงหัก ต้นไผ่เนาะ แกรกแกรก สงสัยมาแล้วมั้งนู่นน่ะ ตอนนี้คือเป็น
กัดฟองกัดนมแตกเลยเมื่อกี้ดังตุ้มเลย
อาสา เหรอ อาสาสมัครมายืนเฝ้าเต็นท์ <laughs> เฝ้าของให้เพื่อนร่วมเต็นท์
ของพี่เขาอะไรมาม่าเหรอ
ของ พวกมามงมาม่า
เราออกมาติดอะไรทั้งหมดเลย
ว่าด้วยความหิว หิวยัง คือว่าเราไปสั่งข้าว แล้วไม่ได้กินข้าว เขาปิดตั้งแต่ 6:30 เรามีอะไรรู้ไหม
สเต็ปเรา
นี่
มันรู้ๆอยู่แล้ว
ก็คือ ต้มมาม่าฮะ แล้วก็ ไข่ดาวฮะ แค่นี้ คือตอนแรกว่าจะมากินข้าวข้างบน ไม่คิดว่าเขาจะปิดเร็ว เราเกือบไม่เตรียมอะไรมาเลยนะ เอาจริงๆ เกือบแบบว่าไม่เตรียมอะไรมาแล้วทุกคน มีมาม่า ปลาป๋อง ซื้อน้ำมันไว้
ตอนแรกอะ ตอนแรกอะ ตอนแรกอะเหลือบเห็นแล้วตอนแรก
แล้วก็ ตอนแรกนะ ว่าจะ ไม่เอาอะไรมาเลย หม้อก็ไม่เอามา อะไรก็ไม่เอามา ไม่เอาอะไรทั้งนั้น คิดไปคิดมา เตรียมมาดีกว่า ไข่ด้วยนะ นี่ ซื้อไข่ ถ้าเกิดว่าเราไม่เตรียมอะไรมาเลย พี่คิดว่าเราจะกินอะไร ไม่รู้ว่ามันจะปิดเร็วขนาดนี้ทุกคน ดีที่เราได้ของมากินเด้อ หิวมากตอนนี้ อาบน้ำเสร็จก็ ไข่เลยต้มมาม่า มากินด้วยกัน มา กินก่อนนะ เฮ้ย เกือบพลาด วันนี้ก็กินมาม่า ที่เขาใหญ่นะคะทุกคนที่เตรียมมา ก็ที่ว่ากินเสร็จก็เดี๋ยวจะเข้านอนเลยเพราะว่าอากาศมันเย็นมากแล้วทุกคนเขาก็เงียบแล้วเลย กินมาม่ากินไข่ดาวเสร็จ ก็เข้านอน คิดว่าคลิปนี้ เราก็คงจะมีแค่นี้เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราค่อยเจอกันใหม่นะคะทุกคน วันนี้ก็ ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะทุกคนบ๊ายบาย